สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็สิพาพี่พาน้องนะครับมาว่าเป็นหยังงัวเฮาเป็นหยังคือจ่อยนะครับพี่น้องนี่นะครับสาเหตุสาเหตุคือมันก็มีหลายสาเหตุนะครับพี่น้องที่เฮ็ดให้งัวเฮาจ่อยหนึ่งก็เรื่องโรคพยาธินะครับบ่ว่าสิเป็นพยาธิทั้งในข้างนอกข้างในอิหยังก็แล้วแต่ครับกินถุงยางแหน่หยังนี้ครับกินถุงปุ๋ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือคอกครับคอกต้องบ่ชื้นบ่เปียกบ่แฉะนะครับเป็นหยังติเพราะว่านะครับเพราะว่างัวสิกินหญ้ามานี่ครับตกกลางคืนก็สิคือคนนี่ครับพี่น้องก็ต้องการนอนพักผ่อนอิ่มหลับให้อิ่มให้เต็มที่จั่งซี้นะครับพี่น้องคันคอกงัวเฮานี่คันจื้นหรือมันแฉะเหี่ยวหลายก็ก็หาแนวแก้คือผมนี่ล่ะครับเอาอั่นแกบมาใส่แล้วก็ขวดขี้จั่งซี้นะครับเพื่อที่สิให้งัวเฮานะครับพี่น้องถ้าเป็นคอกบ้านๆคือผมเนาะก็สิให้งัวเฮาสิได้นอนหลับอิ่มเต็มที่นะครับมันสิตัดหญ้าให้กินหลายๆมันก็บ่อ้วนพี่น้องคันนอนบ่อิ่มบ่หลับนะครับยามมื้อคืนก็ดังไฟครับอูดไฟให้เขาครับเพื่อไล่ยุงไล่แมลงจั่งซี้นะครับแล้วก็ยามกลางเว็นจั่งซี้พอปล่อยเขาออกไปกินหญ้าจั่งซี้นะครับไปกินหญ้าแล้วก็เคลียร์คอกเด้อพี่น้องเด้อเคลียร์คอกให้มันแปลนครับหม้องใดมันชื้นมันแฉะก็ให้พี่น้องเอาอั่นแกบมาใส่จั่งซี้ล่ะครับนี่ก็เป็นสาเหตุอันดับต้นๆนะครับพี่น้องที่ว่าพี่น้องเป็นหยังคือว่างัวคือจ่อยแท้ตัดหญ้าให้กินบักหลายมื้อหนึ่งให้กินเก้าเข่งสิบเข่งนะครับนี่แหละครับคันสิมาชื้นๆแฉะๆแบบนี้นะครับให้พี่น้องกลนนะครับเด้อกลนออกไปกองเลยครับเฮ็ดให้มันพื้นมันแห้งครับให้เขานอนหลับอิ่มครับอิ่มคือจั่งคนเฮานอนบ่อิ่มตื่นขึ้นมาก็สิซักๆโซๆเซๆง่วงเหงาหาวนอนครับปล่อยออกไปก็สิมีตั้งแต่บ่กินหญ้าก็สิเป็นสาเหตุอีกหนึ่งแหวงเป็นหยังงัวคือบ่กินหญ้าก็สิว่าไปอีกแม่นบ่พี่น้องนี่ล่ะครับก็คือจัดการหม้องหลับหม้องนอนเขาให้ดีเด้อพี่น้องเด้อคันพี่น้องมีหมากปาล์มก็ห่อหมากปาล์มหรือบ่มีหมากปาล์มก็ดังไฟครับดังไฟอูดยุงให้เขาก็สมัยใหม่แหน่ก็ยากันยุงเด้อพี่น้องเด้อจุดไว้ให้เขาจักขดครับจุดไกลๆครับบ่ต้องมาจุดใกล้ดอกพี่น้องคันพี่น้องบ่มีงบเฮ็ดแบบคือผมนี่ครับนี่คันบ่มีงบผู้เพิ่นมีงบเพิ่นก็สิเอาด่างเขียวหรือว่ามุ้งเขียวครับมาครอบเลยบ่พี่น้องอ้อมคอกเพิ่นเลยแต่เราบ่มีงบคือเพิ่นนะครับ สรุปนะครับพี่น้อง สรุปก็คือ อยากให้พี่น้องนะครับ เคลียร์คอกให้มันแห้งๆนะพี่น้องเด้อให้อากาศถ่ายเทโล่งโปร่งสินะครับช่วงบ่ายๆก็ให้แดดส่องเข้ามาเด้อพี่น้องให้พื้นมันแห้งแล้วก็เขาก็สิได้นอนหลับเต็มที่นะครับงัวเขาก็สิอ้วนนะครับเรื่องโรคพยาธิก็จังให้สัตวแพทย์เพิ่นมาฉีดยาทีนึงครับนอนหลับอิ่มกินข้าวแซ่บนอนหลับสำบายเขาก็อ้วนครับอ่าคลิปนี้ก็สิขอจบไปเพียงส่ำนี้นะพี่น้องเนาะเจอกันคลิปหน้าครับเข้ามาชมแล้วก็ฝากในเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์ครับกดไลค์กดแชร์ครับกดแชร์กดติดตามให้นำเด้อครับเด้อก็เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องสวัสดีครับ